ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณวีรพัฒน์ผมทรงยศนะครับ
สวัสดีครับคุณทรงยศ มีอะไรรับใช้ไหมครับ
คุณวีรพัฒน์คุณรู้ไหมว่าสินค้าล็อตนี้ของผมอ่ะถูกตีกลับทั้งล็อตเลย
อ่า มันมีปัญหาอะไรครับพี่ ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ ไม่ทราบมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือครับพี่
คุณพีรพัฒน์ สาเหตุที่เขาตีกลับมาเนี่ยเพราะว่าสินค้าคุณน่ะไม่ได้มาตรฐาน อย่าหาว่าผมว่าบริษัทคุณเลย ตอนนี้เนี่ยบริษัทผมก็กำลังเสียหายเหมือนกัน คุณลองกลับไปถามลูกน้องคุณดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น นอกจากสินค้าที่คุณส่งมอบแล้วมันมีปัญหาเรื่องคุณภาพ ระยะหลังนี้การส่งมอบยังล่าช้าอีก
ผมต้องขอโทษคุณทรงยศด้วยนะครับ แล้วยังไงผมจะรีบดำเนินการแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดเลยครับ
พูดตรงๆนะครับคุณวีรพัฒน์ถ้าเป็นอย่างนี้ผมคงไม่ไหวเหมือนกันนะครับคุณวีรพัฒน์
ฮัลโหล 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 คุณทรงยศ ฮัลโหล ที่ผมเชิญคุณทั้งสองคนมาในวันนี้นะ ก็เพราะมันมีเรื่องสำคัญเนี่ย ตอนนี้บริษัทเราเจอปัญหาแล้วนะ พวกคุณทั้งสองคนก็ทราบดีว่าบริษัทของคุณทรงยศเนี่ยเขาเป็นลูกค้าประจำของบริษัทเรา มีออเดอร์เข้ามา อย่างไม่ขาดสายเลยสม่ำเสมอตลอดเวลา แต่เมื่อสักครู่เนี่ย คุณทรงยศโทรหาผม เขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องการส่งมอบของล่าช้า แล้วยังมีปัญหาเรื่องของคุณภาพที่ไม่คงที่ คุณสองคนช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหมว่า ไอ้เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันเกิดขึ้นมาได้ไง